สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึง สาม เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเลยค่ะ น้อง Boyuan ได้ขึ้นปกนิตยสาร Rayli Her Style Magazine ค่ะ โดยทางนิตยสารนะคะได้ปล่อยรูปน้องออกมารัวมากๆเลยค่ะ รูปภาพที่ออกมานะคะ ก็จะเป็นแนวผู้ชายรักธรรมชาติ เน้นไปทางโทนสีเขียวกับโทนสีน้ำตาลนะคะ ถ่ายกับต้นไม้ ถ่ายกับใบหญ้าอยู่ในบ้านนะคะ ให้ความรู้สึกถึงความอบอุ่น แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยด้วย รูปที่ปล่อยออกมานะคะ มีหลายเซตมากเลยค่ะ แฟนๆก็ตามไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ต่อไปเรื่องที่สองนะคะ น้อง Jiayuan ได้ขึ้นปกนิตยสาร Nine โดยทางนิตยสารนะคะ ก็มาอัพรูปอัพคลิปของน้องพร้อมแคปชั่น Nine ฉบับเดือนพฤษภาคมกับปก INTO one จาง Jiayuan เปิดเผยออกมาแล้ว ดอกไม้กับความสง่าอันเลอค่าของชายหนุ่ม บานสะพรั่งในต้นฤดูร้อน เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ มั่นคง สงบ และความอบอุ่นในใจที่ไม่เคยเลือนหายไป ห่างไกลเลือนลาง แสงแดดที่ส่องเข้าไปเต็มห้อง ยังไม่เท่ากับความสว่างภายใต้ดวงตาของคุณ แสงและเงาสอดประสานกับความพลิ้วไหวและงดงาม ยืนหยัดในความตั้งใจแรกเหมือนดอกไม้ที่สว่างไสวและงดงาม ความโรแมนติกบริสุทธิ์อ่อนโยนที่เคลื่อนไหวภายใต้กล้อง ซึ่งเป็นการบันทึกโลกใบเล็กๆของ INTO one จาง Jiayuan น้อง Jiayuan หล่อมากค่ะทุกคน หล่อละมุนผู้ชายกับดอกไม้อบอุ่นมากๆเลยค่ะ แฟนๆตามไปซื้อตามไปเปย์กันเยอะๆนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่สามนะคะ ก็คือน้อง Mika ได้ขึ้นปกนิตยสาร VOGUE Plus ค่ะ โดยทางนิตยสารนะคะ ก็มาอัพรูปอัพคลิปน้องพร้อมแคปชั่น VOGUE Plus ฉบับเดือนเมษา Mika แขกรับเชิญพิเศษของคอลัมน์นี้ เพื่อแบ่งปันทัศนคติและความเข้าใจในแฟชั่นของเขา พร้อมๆกับการตีความไอเทมที่สะดุดตาของฤดูกาลนี้ นอกจาก เก้า ลุค Mika ยังแชร์ประสบการณ์การแต่งตัวที่ยังไม่ได้ตีพิมพ์ และไอเทมแฟชั่นมากมายกับเราด้วย ภาพเซตนี้ของน้อง Mika ก็คือดีงามมากค่ะทุกคน เป็นการถ่ายแบบที่ Mika บอกว่า prop น่าสนใจมากและก็น่าสนใจมากจริงๆค่ะ แฟนๆนะคะก็ตามไปซื้อไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมด สาม เรื่องที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยการกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย